สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเยวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุด2ตัวของน้าอ้วนมาฝากอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นใบที่2นะคะ ของเพิ่นทั้งหมดสิมีอยู่4ใบ ชุด3ตัวบนเต็ม แล้วก็ชุดตัด แล้วก็ชุด2ตัว แล้วก็ชุดตัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ยังชุดเต็มอยู่ค่ะ รอชุดตัดนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุด2ตัวบนล่าง เลข3ตัวก็สิมีอยู่ข้างล่างให้3หาง 257 แล้วก็167 แล้วก็168เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็เป็นหลัก5กับหลัก6เนาะค่ะ ที่เพิ่นดอกจันให้ไอ้57กับ56 68กับ67นั่นคือตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 57 56 55 54 68 67 66 แล้วก็65ค่ะพี่น้องค่ะ เด็กเด็ดๆเลขแม่นๆของน้าอ้วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งล่างทั้งบนเข้าทุกใบค่ะพี่น้องค่ะ อีกใบนี่เป็นของน้องแป้งค่ะพี่น้องค่ะ น้องแป้งงวดที่แล้วนี่ก็เข้าโต๊ดนะคะพี่น้องค่ะ เข้าทั้ง3ตัวเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เลขบ่หลายตัวนำค่ะ บนวัดดวง ผิดถูกขออภัยเด้อค่ะ ว่าซั่น น้องแป้ง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลน้องแป้ง น้าอ้วน แล้วก็ดาวบนฟ้าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องแป้งได้ให้มา 097 307 แล้วก็795 795 นี่ก็เป็นตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วมันออก 597 แต่ว่าเพิ่นก็มันอาจจะออกสลับตัวกันได้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ ลูกบอลตัวกลมๆ แล้วแต่เพิ่นสิหมุนใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คัดสรรตาเจ้าเด็ดๆ เจ้าแม่นๆ มาให้ค่ะพี่น้องค่ะ หวยออกแล้วเพิ่นก็วางหวยปุ๊บเลยค่ะ ว่าแม่นๆ หลังหวยออกเด้อค่ะ แม่นก่อนหวยออก ส่วนมากเพื่อนๆ สิลืมค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลงให้เร็วก็ลืมเร็วเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าแต่คนอื่นค่ะ ยายวันก็คือกันค่ะพี่น้องค่ะ คำนวณเจ้าของได้สามตัวตรงๆ ก็ยังลืมค่ะพี่น้องเอ้ย แอดสุดท้ายค่ะ ดาวบนฟ้า ชุดสามตัวบน ตรงๆ พร้อม งวดที่แล้วนี่เข้า 597 ตรงๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นก็สามตัวก็บ่หลายหางเนาะ ลองวัดดวงเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ 12 ตัว 12 หางค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวันสิหาเลขดับมาตัดออกให้ ให้มันเหลือน้อยๆ ตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า เลขเด็ดๆ เลขแม่นๆ ช่องยายวันเด้อจ้าเด้อ